กลับเข้ามาช่วงนี้คุณผู้ชมคะมีแขกที่จะมาพูดคุยกับเราในรายการค่ะเป็นคุณธนกรสังคโรนายกเทศมนตรีเมืองสิงหนครสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านนายกเทศมนตรีเข้าสู่สตูดิโอของเราเป็นครั้งแรกหลังจากที่ก่อนหน้านี้แวะเวียนไปเยี่ยมเยียนท่านนายกถึงเมืองสิงหนครกันไปแล้วค่ะวันนี้นายกมีเรื่องราวอยากจะมาบอกกล่าวคุณผู้ชมแล้วก็เชิญชวนพี่น้องชาวสงขลาชาวสิงหนครและก็พื้นที่ใกล้เคียงไปร่วมกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ค่ะจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นเดี๋ยวมาพูดคุยกันก่อนเลยละกันท่านนายกคะวันที่หนึ่งธันวาคมนี้
ครับ
เราจะมีงานอะไรเกิดขึ้นค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ วันที่หนึ่งธันวาก็เป็นวันที่ครบ ห้าสิบ วันที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ค่ะ
เสด็จสวรรคตนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ย นำมาซึ่งความเศร้าโศกเสียใจวิปโยคทั่วประเทศทีเดียว
ค่ะ
นะครับ ที่เมืองสิงหนคร เราก็เหมือนกับท้องที่อื่นๆนะครับพี่น้องประชาชนก็อยู่ในห้วงอารมณ์เดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นมาเนี่ย
ค่ะ
เทศบาลเมืองสิงหนคร อำเภอสิงหนคร แล้วก็ทุกส่วนราชการในอำเภอสิงหนครนะครับ พี่น้องประชาชนพระสกนิกร
ค่ะ
เราได้ ร่วมกิจกรรม ลำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ด้วยการทำบุญ
ค่ะ
อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลครบรอบ
ในช่วงเวลาต่างๆ
ใช่ครบรอบเจ็ดวันครั้งแรกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นก็ครบรอบ สิบห้า วัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ สามสิบ วัน
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมที่เทศบาลเมืองสิงหนครนะครับ ร่วมกับ สามสี่ อำเภอในรอบแรกได้บริการพี่น้องประชาชน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ที่มีความประสงค์ เดินทางไปสักการะพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวัง
อืม
นะครับ รอบแรกก็ เสร็จสิ้นเรียบร้อยฮะ
รอบแรกนี่ไปเท่าไหร่คะท่านนายก
ประมาณร้อยกว่าคน
โอ้โห
นะครับของของในเขตเทศบาลเมืองสิงหนคร
อันนี้เราคัดเลือกจากชุมชนต่าง
ครับ ให้ท่านประธานชุมชนแต่ละชุมชนได้ได้คัดเลือกผู้ที่เราอยากได้ผู้ที่
ๆค่ะ
ผู้ที่มีความประสงค์นั้นมีความประสงค์กันเยอะมากอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าให้ให้ผู้ที่
ค่ะค่ะ
มีฐานะ
ค่อนข้างยากจนหน่อยนึงแล้ว
ค่อนข้างยากจนรายได้น้อยใช่ใช่ฮะ
ถ้าไปด้วยตัวเองก็ลำบากค่ะ
เพราะงานนี้เนี่ย เราก็บริการในทุกๆเรื่องฮะ
ค่ะไปรอบแรกมาแล้วรอบสองจะมีอีกไหมคะ
ครับผม วันที่หกถึงวันที่แปดเนี้ยครับ
อ๋อ
นะครับ ตอนนี้ก็ได้ประสานงานในส่วนต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วฮะ
ค่ะ
อันนี้ของเทศบาลจะ
จะไปอีกสักกี่คนคะ
ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะครับ ในรอบที่สองครับผม
อ๋อ ค่ะ
ฮะ
ก็แล้วก็ยังมีอีกรอบหนึ่งก็คือรอบที่สาม
ใช่ครับ
จะไปทั้งหมดสามรอบ
สามรอบครับ
ท่านนายกไปไปด้วยตัวเองทุกรอบ
ไปด้วยตัวเองทุกรอบไปเหมือนกับพี่น้องประชาชนก็นั่งรถบัสกันไป แต่ว่า
แล้วต้องไปรอคิวเหมือนกับประสงค์นิกรคนไทยชาวอื่นๆไหมคะ
โอ้นานฮะ เหมือนกันครับ เหมือนกัน ก็เลยอยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะฮะ โดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
อยากจะได้ ท่านที่มีสุขภาพที่แข็งแรงหน่อย
เพราะว่าเราไปค่อนข้างจะเหนื่อยทีเดียว
นะฮะ ใช่แล้วก็งานนี้ไม่มีบันเทิงเริงใจไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นไม่มีการไปเที่ยวนะครับ
ค่ะ
มีไปวัตถุประสงค์สองเรื่องครับ
ค่ะ
หนึ่งก็คือ ได้มีโอกาสไปสักการะพระบรมศพนะครับ ซึ่งจะเป็นความสิริมงคลกับตัวเราเองแล้วก็
ซึ่งถือว่าได้ได้เข้าใกล้พระองค์ท่านมากที่สุดละ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็สองก็คืออาจจะได้เดินทางไปเยี่ยมชมโครงการในพระราชดำริแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลด้วย
อ๋อ อันนี้จะเป็นขาไปหรือขากลับคะท่านนายก
เป็นขากลับครับ
อืม
แต่ว่า ด้วยระยะเวลาไปกรุงเทพ สามวันนะครับ
คือการเดินทางจากจากสงขลาคุณผู้ชมคะระยะทางเนี่ยของเราก็ร่วมพันกิโล
ใช่ ครับ ใช่ครับ
นะคะ ฉะนั้นการเดินทางเราเราค่อนข้างจะสมบุกสมบันกว่าพี่น้อง
ใช่ครับ
ทางภาคอื่น อย่างที่ท่านนายกบอกว่าคนที่ไปก็อยากจะให้คนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสักนิดนึง
ใช่ครับ แข็งแรงหน่อยฮะครับผม
หรือว่าผู้สูงอายุเองก็ดูแลตัวเองได้
ใช่ครับใช่ครับ
นะคะก็จะจะทำให้การเดินทางของเราเนี่ยราบรื่นมากขึ้นค่ะ
ครับครับ ก็ท่านที่ได้แจ้งความประสงค์ไว้แล้วก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวนะฮะเหลือไม่กี่วันก็จะได้เดินทางกันครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้กลับมาเรื่องของการจัดงานอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าหลายคนที่ได้มีโอกาสไปร่วมสักการะพระบรมศพที่พระบรมมหาราชวัง ก็ถือเป็นโอกาสดีของชีวิตที่ครั้งหนึ่งนะคะเราได้เข้าไปกราบพระบรมศพของพระองค์ท่าน
ครับ
แต่ก็ยังมีอีกหลายคนค่ะที่ไม่ได้มีโอกาสนะคะเช่นเช่น
ครับ
พี่น้องชาวสิงหนครที่ได้ไปในช่วงครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่กำลังจะมาถึง
ครับ
ทางเทศบาลเมืองสิงหนครก็เลยร่วมกันกับหลายๆภาคส่วนในการที่จะเตรียมจัดกิจกรรมงานดีๆเกิดขึ้น นั่นก็คืองานสิงหนครรวมใจน้อมอาลัยทสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ขึ้นมา ที่จะเกิดขึ้นในวันที่หนึ่ง
ครับผม ครับ
ธันวาคมนี้ งานนี้เกิดขึ้นจากอะไรคะนายก
ใช่ครับ ก็เป็นความตั้งใจของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
ทั่วทั้งอำเภอสิงหนครแหละนะครับงานนี้เนี่ย
ค่ะ
ทุกภาคส่วนร่วมกัน
ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพใหญ่
นะครับ ใช่ครับ
ทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ทุกคนมีความเป็นเจ้าภาพเสมอเหมือนกันเท่าเทียมกันครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ วันที่หนึ่งธันวาครบรอบห้าสิบวันนะครับก็คงจะมีกิจกรรมลักษณะนี้เนี่ยทั่วประเทศ
ค่ะ
นะครับแล้วก็วันนี้แหละฮะ ก็จะได้แสดงให้เห็นถึงพลังอันยิ่งใหญ่
ค่ะ
ของพระสงฆ์นิกรในอำเภอสิงหนคร
ค่ะ
ทุกตำบล
ค่ะ
นะครับจะมารวมพลังรวมหัวจิตหัวใจรวมทุกดวงใจนะครับถวายเป็นพระราชกุศล นะครับเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระองค์ท่านด้วย
พระองค์ท่านใช่ค่ะ
นะครับเรามีกิจกรรมหลายอย่างครับ
มีกิจกรรมอะไรบ้างท่านนายกแต่วันที่หนึ่งเนี่ย
วันนั้นนะครับวันที่หนึ่งเราก็จะพร้อมกันที่ศาลาประชาคมอำเภอสิงหนครเนี่ยสักประมาณบ่ายสอง
ค่ะ
นะครับถึงสองโมงครึ่ง
ค่ะ
นะครับ
นี่คือเตรียมความพร้อม
หลัง ใช่ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นก็จะมีพิธีทางพระสงฆ์นะครับโดยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์นะครับทั่วทั้งอำเภอสิงหนครสิบรูปนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะจะนิมนต์มา
จะ ใช่ครับจะมี
ค่ะ
สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ค่ะ
ปัญญาสมวานนะครับ
อืม
เพื่อถวายน้อมถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลนะครับหลังจากนั้นครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับของน้องๆนักเรียนเยาวชนจากโรงเรียนสงขลาวิทยาคม
ค่ะ
ได้บรรเลงเพลง เพลง ในพระราชนิพนธ์นะครับ
ค่ะ
ให้พระสงฆ์นิกรพี่น้องประชาชนได้ได้ร่วมรับฟังนะครับเป็นในแนวประมาณแนวออเคสตรา
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับ หลังจากเพลงพระราชนิพนธ์นะครับก็จะมี บทเพลงประสานใจ
ค่ะ
นะครับโดย ทุกท้องถิ่นร่วมกันนะครับผู้นำท้องถิ่นหัวหน้าส่วนราชการนะครับจะร่วมกันร้องเพลงเพื่อน้อมรำลึกนะครับในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ค่ะ ค่ะ
ด้วยนะครับ ถัดจากนั้นครับก็จะมีกิจกรรมคือ เป็นการร่ายลำนำนะครับ
ลำนำ
ใช่ครับโดยท่าน
แทบจะไม่ค่อยได้ยินในสมัยนี้
หา ผู้ที่จะมาร่ายรำนำนะครับก็จะเป็นท่านเป็นศิลปินแห่งชาติด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านนั้นก็คือท่านอาจารย์สถาพรศรีสัจจัง
ศรีสัจจังค่ะ
นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกวีคนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาตินะครับ
และเป็นศิลปินปักใต้บ้านเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่ ใช่ครับ นะครับก็จะมาร่ายลำนำสดๆวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยท่านอาจารย์สถาพรท่านมีภารกิจสำคัญที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ท่านตอบตกลงละท่านจะ บินจากกรุงเทพมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับ
ค่ะ
จะถึงมาตรงนี้ก็ประมาณบ่ายโมงพอดีนะครับ
ก็จะมาทันงานนี้อย่างแน่นอน
ครับ นะ
แล้วก็ไม่ได้มีแค่อาจารย์สถาพรศรีสัจจังเท่านั้นนะคะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ยังมีศิลปินแห่งชาติ อมตะเพลงปี่
ครับ
อย่างครูควรทวนยก
ใช่ครับต้อง นำเรียนว่าใน
ท่านบอกถามท่านนายกเลยว่า
ครับ
นำท่านมาได้ยังไง โอ้โหศิลปินแห่งชาติระดับนี้
ครับศิลปินแห่งชาติฮะวันนั้นเนี่ยก็จะมีศิลปินแห่งชาติสามท่านทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านแรกก็คือท่านอาจารย์สถาพรที่กล่าวถึงสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านที่สองก็คือครูปี่นะครับ ที่เป็นอมตะอีกคนหนึ่งนะครับ ครูควรทวนยกนะครับ
ค่ะ
เดิมเนี่ยครูควรทวนยกก็เป็นคนที่มีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอสิงหนคร
อ๋อ
อยู่ในเขตเทศบาลสิงหนครฮะ
ค่ะ ค่ะ แล้วอาจารย์สถาพรล่ะคะ
อาจารย์สถาพรนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่แต่ว่าอาจารย์สถาพรมาเป็นผู้อำนวยการสถาบัน
ทักษิณคดีศึกษา
ทักษิณคดีศึกษาอยู่
ค่ะอืม
นานพอสมควรนะครับ
ก็ถือว่าอยู่ อยู่เป็นลูกเป็นหลานคนสงขลาอยู่ในพื้นที่สิงหนครเรา
ใช่ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครูควรก็จะมาเป่าปี่ซึ่ง ต้องเรียนว่าเป็นเป็นเสียงปี่ที่เพราะที่สุดในสยามหรือว่าในประเทศไทยแล้วนะฮะ
ปัจจุบันนี้จะหาคนที่เป่าปี่หรือว่าจะบรรเลงเรื่องของการเป่าปี่ได้ไพเราะเนี่ย
ครับ หายาก
หาจะหาตัวจับยากจริงๆ
หายากครับ
เพราะว่าต้องใช้พลังกายพลังปอดพลังเสียงที่ค่อนข้างเยอะมาก
ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นวันนั้นเนี่ยนะฮะพี่น้องประชาชนพระสงฆ์นิกรในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
ค่ะ
ก็จะได้สดับตรับวะตรับฟังนะครับเสียงปี่ที่ดีที่สุดเพื่อน้อมถวายแด่ในหลวงของเรานะครับ
ค่ะ อ๋อ
ต่อด้วยศิลปินแห่งชาติท่านที่สาม
ค่ะ
ก็คือท่านหนังชิ่นอัธโคสิทธิ์นะครับ
อ๋อ
ซึ่งเป็นหนังตะลุงที่ เน้นในเรื่องของการอนุรักษ์สืบสานศาสตร์นะครับในแขนงศิลปินหนังตะลุงอย่างแท้จริง
อืมอันนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติอีกคนหนึ่งเหมือนกัน
นะครับ ใช่ครับหนังชิ่นก็เป็นศิลปินแห่งชาติในสาขาหนังตะลุง
โอ้โห เป็นงานใหญ่จริงๆที่รวบรวมเอาศิลปินแห่งชาติ
นะครับ ครับ ครับ
ทั้งสามสาขามาไว้กันในงานเดียว
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หลายกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้องทุกคนเราร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเพื่อพ่อหลวงของพวกเราทุกคน
ค่ะค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ต่อจากศิลปินแห่งชาติแล้วเนี่ยยังมี เพลงบอกนะครับ เป็นวัฒนธรรมปักใต้ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเรือนหายไป
ค่ะ แทบจะไม่ได้เห็นเลยค่ะท่านนายก
นะครับ ใช่ครับ ในเขตเทศบาลเหมือนกันฮะตอนนี้เนี่ยเราก็พยายามรื้อฟื้นค้นหาปรากฏว่าหาไม่เจอเลยฮะ
ไม่เจอเลยคนที่ร้องเพลงบอก
ก็เลย ใช่ครับเลยไปได้ น้องๆเยาวชนจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
โอ้โห
ซึ่ง น้องๆชุดนี้เนี่ย เป็นเป็นชุดที่ชนะเลิศการประกวดเพลงบอกในระดับภาคใต้
ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็ขณะนี้กำลังขึ้นไปแสดงที่กรุงเทพมหานครอยู่ฮะ
้ ค่ะ
น้องๆกลุ่มนี้เยาวชนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมาขับเพลงบอกนะครับ
ค่ะ
ถวายความอาลัยแด่องค์พ่อหลวงให้ทุกคนได้รับฟังกันครับ
โอ้โห
นะครับ
คือ จะเห็นมาทั้งหมดเลยคุณผู้ชมคะว่าตั้งแต่
ครับ
เรื่องของการมา อ่านบทประพันธ์โดยอาจารย์สถาพรคานเป่าปีโดยครูควรทวนยกหรือว่าการจะมาดูหนังชิ่นธรรมโคตรศิลปินแห่งชาติถ่ายทอดเรื่องราวของหนังตะลุงแล้วยังจะมาได้ฟังเพลงบอกโดยน้องๆเยาวชนนักเรียน
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
จากโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ครับ
คือต้องบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ย แนะนำเลยค่ะเตรียมผ้าเช็ดนงเช็ดหน้าไปดีๆทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นซีนอารมณ์
ฮะ ครับ
ทั้งหมดเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
ค่ะทีนี้อย่างที่บอกเมื่อสักครู่ท่านนายกบอกว่ากิจกรรมเนี่ยมันมีเยอะมากเพราะว่ามีตั้งแต่บ่ายไฮไลท์ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ท่านนายกบอกว่าเตรียมเอาไว้โดยเฉพาะก็คือเรื่องของการแปลอักษรบอกรักพ่อ
ครับ ใช่ครับ เอ่อตรงนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นภารกิจร่วมกันแล้วนะครับของพระสงฆ์นิกรทุกๆท่าน
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทุกท่านเข้ามาก็จะมีมีหน้าที่นะครับไม่ได้ว่ามารับฟังมา
มาชมอย่างเดียว
ชมอย่างเดียวนะครับก็จะมีหน้าที่ในการที่จะรวมพลังแต่ละดวงใจของแต่ละคนนะครับมาแสดงออกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะบอกรักพ่อในวันนั้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกคนก็จะได้เข้าร่วมในกิจกรรมการแปลอักษร อาบอกรักพ่อองค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชด้วย
ร่วมกัน
นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับที่
ค่ะ
ได้รับการประสานแล้วเนี่ยนะฮะหรือว่าท่านทราบข่าวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ขอให้แต่งตัวในชุดไว้ทุกข์สีดำ
คือหลายคนอาจจะเป็นกังวลว่าเอ๊ะ
นะครับ ครับ
การจะมาร่วมพิธีอย่างนี้เนี่ยต้องแต่งชุดยังไง
ครับ
นายกแนะนำยังไงคะ ถ้าเป็นชาวบ้านปกติธรรมดาทั่วไป
ครับเป็นพี่น้องประชาชนทั่วไปก็ขอให้แต่งชุดไว้ทุกข์สีดำ
สีดำสีดำทั้งชุด
นะครับ ใช่ครับนะครับแล้วก็ส่วนน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะครับตรงนี้เราก็ประสานไว้แล้วว่าจะมาด้วยเครื่องแบบชุดนักเรียนเสื้อสีขาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งก็
ก็อยู่ในเครื่องแบบ
ใช่
อาจจะติดริบบิ้นสีดำ
ครับ
นะคะเป็นเชิงสัญลักษณ์สักหน่อยหนึ่งนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นายกบอกว่านอกเหนือจากการที่จะมาร่วมแปลอักษรแล้วนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆแล้ว
ครับ
อีกอันหนึ่งที่น่า ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการร่วมการจุดเทียนน้อมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านด้วยอันนี้เนี่ยก็จะเริ่มกี่โมงคะนายก
ใช่ครับ ประมาณหกโมงครึ่งนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีอีกกิจกรรมหนึ่งที่ที่เตรียมไว้ก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มโนราอาลัย นะครับซึ่ง
อืม
เชื่อว่าพี่น้องประชาชนทุกคนคงเคยได้รับชมมโนราแต่ในแนวของลักษณะที่เป็นมโนราอาลัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น่าจะไม่ค่อยได้เห็นนักนะครับฉะนั้นงานนี้เนี่ยก็จะได้ สัมผัสกับมโนราอะไรด้วยนะครับโดยน้องๆนักเรียนจาก
ค่ะ
โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณสงขลาใช่ครับ
สงขลา อา
นะครับจากนั้นก็มีการแปลอักษรเสร็จแปลอักษรเสร็จก็จะมีการจุดเทียนถวายความอาลัย
ค่ะ
นะครับแด่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล
อืม
ต่อด้วยการร้องเพลง
สรรเสริญพระบารมี
สรรเสริญพระบารมีนะครับ
ค่ะ
หลังจากเพลงสรรเสริญเสร็จก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีครับผมทุกคนก็จะ
จบพิธี ค่ะ
เดินทางกลับบ้านด้วยสวัสดิภาพกันทุกคนครับ
ค่ะ ก็จะเห็นนะคะว่าตั้งแต่งานเริ่มที่จะมีการรวมพลพี่น้องประชาชนเนี่ยตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสองครึ่ง ในส่วนของกำหนดการต่างๆ
ครับ
ก็จะ รันคิวตามกรอบเวลาตั้งแต่ประมาณบ่ายสามเป็นต้นไป
ใช่ครับ
กว่าจะเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ก็น่าจะประมาณช่วงค่ำๆ
ประมาณทุ่มครึ่งฮะไม่เกินไม่เกินสองทุ่ม
ทุ่มถึงสองทุ่มเอ่อทุ่มถึงสองทุ่ม นะคะก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับ ครับผม
เมื่อสักครู่ท่านนายกบอกแล้วคุณผู้ชมคะว่างานนี้เนี่ยเราจัดขึ้นโดยที่ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพค่ะแต่ถือว่าทุกคนจะต้องมาเป็นเจ้าภาพร่วมกัน
ครับ
เพราะว่าท่านนายกก็ได้มีการเรียนเชิญเอา
ครับ
หน่วยงานท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอสิงหนคร
ใช่ครับ
แล้วก็ในส่วนของทางด้านอำเภอสิงหนครเนี่ยมาร่วมกันกับทางเทศบาลเมืองสิงหนคร
ครับ ครับ
ฉะนั้นคนมันจะต้องเยอะมากๆ
เยอะฮะ ตอนนี้ทั้งอำเภอสิงหนคร เทศบาลเมืองสิงหนครนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสภ.สิงหนครนะครับ แล้วก็ได้ประชุมเตรียมวางแผนเพื่อที่จะได้ต้อนรับพี่น้องประชาชนแล้วก็อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจอดรถ
ค่ะ
ในเรื่องของการบริการด้านต่างๆในวันนั้นนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้คิดว่ามีความพร้อมเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะ
ฉะนั้นก็เหลือแต่คุณผู้ชมละค่ะที่จะไปร่วมกิจกรรมดีๆในรูปแบบนี้นะคะที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ย้ำอีกครั้งนึงว่างานนี้เนี่ยจะเริ่มขึ้นในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้ตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองโมงเป็นต้นไป
บ่ายสองโมงครับ
เตรียมตัวเตรียมใจค่ะนะคะของคุณเองไปรวมพลังแสดงความรักความสามัคคี
ครับ ใช่ครับ
นะคะในงานสิงหนครรวมใจน้อมอาลัยทัศสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์กันที่บริเวณศาลาประชาคมอำเภอสิงหนครหรือไปที่อำเภอเลยค่ะอำเภอสิงหนคร
ใช่ครับ
เพราะว่าเทศบาลกับอำเภอสิงหนครเนี่ยอยู่ติดอยู่ในบริเวณเดียวกันเลยนะคะไปที่นั่นได้เลย
ครับ อยู่ติดกันฮะ ครับ
ช่วงท้ายรายการนี้คุณผู้ชมคะท่านนายกเมื่อสักครู่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงรายการเราพูดคุยกันว่าดิฉันเรียนถามท่านนายกไปว่าสิงหนครเนี่ยเป็นพื้นที่ที่พระองค์ท่านเคยเสด็จไปหรือไม่ท่านนายกบอกว่ามีอย่างแน่นอน
ครับ
เป็นเมื่อไหร่อย่างไรคะ
พี่น้องครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพนะครับ เมืองสิงหนคร อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดสงขลาของพวกเรานะครับ ก็เป็นสถานที่หนึ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในหลวงอันเป็นที่รักเทิดทูนบูชาของพวกเราเนี่ย เคยเสด็จประพาสมาเยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบของพระสกนิกรของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง
ค่ะ
นะครับ ในประมาณเดือนมีนาคมนะครับ พระองค์ได้เสด็จโดยเรือพระที่นั่งที่จัดเตรียมไว้ในขณะนั้นนะฮะ
ค่ะ
ชื่อเรือว่าเรือพัทลุงนะครับเสด็จโดยเรือพระที่นั่งมาชมการแข่งขันนะครับเรือพื้นเมือง
เรือ ค่ะ
นะครับ ของพี่น้องที่ตำบลหัวเขาที่ตำบลสทิงหม้อนะครับ ซึ่งพี่น้องประชาชนที่ร่วมรับเสด็จในคราวนั้นนะครับ
ค่ะ
หลายท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเทศบาลก็จะได้ประสานนะครับ
อา
เพื่อที่จะขอพูดคุยสัมภาษณ์นะครับ
ค่ะ
รำลึกถึงความหลัง ซึ่งพอไปสอบถามแล้วทุกคนต่างปลื้มปิตินะครับมีความสุขเมื่อได้ได้ได้พูดคุยถึงเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้น โอกาสนี้นะครับก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งที่มีความสำคัญมากของพสกนิกรทั่วทั้งอำเภอสิงหนคร
ค่ะ ค่ะ
งานนี้พวกเราทุกคนเป็นเจ้าภาพร่วมกันครับในฐานะลูกของพ่อหลวงของพวกเรานะครับดังนั้นท่านเตรียมตัวเตรียมกายเตรียมใจนะครับเพื่อที่จะได้ ให้สายตา ทุกทุกสายตาเห็นว่าลูกหลานชาวสิงหนครนะครับมีความรักความสามัคคีนะครับแล้วก็รวมกันพลังกันเพื่อที่จะบอกรักพ่อ
ค่ะ
ได้ได้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระองค์ท่านต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ ถามท่านนายกว่ารอบนี้เนี่ยการจัดงานในโอกาสครบรอบปัญญาสมวานหรือว่าครบรอบการสิ้นพระชนม์ ห้าสิบ วัน
ครับ
หลังจากนี้จะมีการจัดงานในรอบร้อยวันหรือว่ามากกว่านี้อีกไหมคะ
มีครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเทศบาลก็จะได้ติดตามจากประกาศของสำนักพระราชวัง
ค่ะ
นะครับแล้วก็จากรัฐบาลซึ่งจะมีหนังสือเวียนรวมทั้งจากทางจังหวัดของเรานะครับถึงแนวทางที่จะได้ปฏิบัติให้
ค่ะ
สอดคล้องต้องกันทั่วทั้งแผ่นดินครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ยังไงก็ฝากเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ช่วงท้ายรายการเดี๋ยวให้ท่านนายกฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะ คนที่ชมรายการหรือว่าคนที่รับชมอยู่ให้ไปร่วมกิจกรรมวันที่หนึ่งที่เทศบาลเมืองสิงหนครกันเยอะๆ
ครับ ครับ สำหรับพี่น้องที่ได้กำลังรับชมอยู่เนี่ยนะครับก็ได้โปรดกรุณาช่วยกันบอกต่อนะครับงานนี้เนี่ย หลังจากที่เรามีการรวมพลังรวมตัวกันนะครับเทศบาลก็จะได้บันทึกเทปนะครับแล้วก็จะได้ส่งขึ้นไปที่กรมประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะได้เผยแพร่ในโอกาสต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
กิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับก็จะคงจะได้รับการแพร่กระจายไปทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกด้วยครับดังนั้นอย่างที่นำเรียนงานนี้ เป็นภารกิจหน้าที่ของพวกเราทุกคนร่วมกันครับขอเชิญนะครับ
ค่ะ ไปเจอกันได้นะคะ หนึ่งธันวาคมนี้ที่บริเวณศาลาประชาคมอำเภอสิงหนครค่ะ ไปรวมพลังอันยิ่งใหญ่ของหัวจิตหัวใจคนไทยเราที่มีต่อพระองค์ท่าน เพราะว่าพระองค์ท่านนะคะ อยู่ในดวงใจอยู่ในหัวใจของคนไทยเราตลอดไป วันนี้ขอบคุณท่านนายกเทศบาลเมืองสิงหนคร ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลารายการไปพร้อมกันเลยนะคะ คุณผู้ชมแล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ